แม่
หึ
พระธุดงค์มาที่นี่บ่ท่านธุดงค์มาเรื่อยๆ
จ้า
ท่านมากี่วันได้ไหม
นี่บ่
กับพระธุดงค์มา
อ๋อมาพระธุดงค์ก็มาเรื่อยๆแหละ เมื่อวานก็เอาเมื่อวานก่อนก็สามองค์เนาะ
ท่าน องค์ หลวงตาท่านมานานยังแม่
ดวงตาได้สองสามวันแล้ว
สองสามวัน ท่านธุดงค์มามานอนที่นี่เลย
จ้า
เห็นว่าท่านได้เลขแล้วใช่ไหมแม่
ก็เลยตาเขาทำไว้นู่น
อ๋อแต่ว่าเป็นพระ
ก็เขาจุดทุกเมื่อวานนะทุกน้ำโชคนะหนึ่งหกหก
เป็นอะไรไหม หนึ่งหกหกเลขทูบหนึ่งหนึ่งหกหกแต่
หนึ่งหกหก
แต่พระธุดงค์ยังไม่ได้เขียนให้เหรอแม่
ยัง
เขียนให้แม่ยังเลยใช่ไหม
ยัง
เดี๋ยวจะไปตามดูพระธุดงค์
จ้า
ท่านมามาเฝ้าหลวงปู่สวงอยู่นี่เลยบ่
จ้า
อ๋อ
เล่นแล้วก็ไปบิณฑบาตบ้านนาคอ
ครับนมัสการครับหลวงปู่เห็นหลวงปู่ธุดงค์มาที่นี่นานยังหลวงปู่
อ้าว
ได้กี่วันหลวงปู่
อ่าอาตมาเพิ่งมาพักอยู่สองคืนนะ
สองคืน
สองคืนมาพักอยู่ที่นี้นะสองคืน
แล้วเป็นไงบ้างหลวงปู่พักอยู่ที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็สบายดี
มีหลวงปู่สวงท่านเข้ามาบ้างไหมหลวงปู่
ไม่ไม่ยังยังไม่เห็นเลย
ไม่มีเห็น
ยังไม่เห็น
อ๋อ ยังไม่เห็น
หลวงปู่ยังยังยังไม่ไม่มา
ยังไม่มาบอก
ยังไม่มาบอกไม่อะไรเลย
แต่อันนี้ได้หลวงปู่ได้เลขที่หลวงปู่เขียน
นี่แหละที่ได้มานี่
ที่ได้มีแค่นี้เอง
นี่แหละ
ตัวเดียวนะหลวงปู่
ตัวเดียว
สามตัวตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละ
อืมเดี๋ยวดู
โยมลองเอาไปนี่ดูสิ
ครับ
ลองลองเอาไปนี่ดู
หลวงปู่จะอยู่นานไหมอยู่นี่นาน
ไม่นานอาอาจจะพรุ่งนี้หรือมาลืนนี่แหละ ก็จะจะไปต่ออีก
ไปต่ออกทุดงไปเรื่อยๆ
เนี่ยไปเรื่อยๆไปแบบ แบบว่าพระธุดงค์นั่นนะไปเรื่อยๆอยู่ตรงนี้มั่ง
อืม
ตรงนั้นมั่งนู่นตอนเข้าพรรษาอาตมาก็จะเข้าไปอยู่ในวัดสามเดือนน่ะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่อันนี้
แต่ตอนนี้อ๋อคือว่ามันยังไม่ได้เข้าพรรษาอะไรเลย มันยังไม่มีอะไรเลยในในวัดก็พอดีอาตมาก็เลยอยากจะเดิน
ครับก็เลย
อยากจะมีความรู้ในจิตอะเพราะงั้นอะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางให้เฉยๆเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ
คือได้มาแบบนี้ก็ให้แบบนี้
ใช่
ผิดถูกก็จะว่ากัน
ใช่แหละผิดถูกอย่าว่าอาตมานะ
เพราะว่า
นั่นแหละ
โยมขอเอง
นั่นแหละ
โยมขอพระธุดงค์ก็เลยให้
นั่น ก็นั่นแหละอาตมาให้ไป
ให้ไป
แต่อาตมาให้แบบนี้อาตมาก็เสียไปนะ เสียคือว่าถ้าถึงโยมจะถูกไม่ถูก ถึงถูกอาตมาก็เสีย ถึงผิดอาตมาก็เสีย มันเสียอะไร มันเสีย เสียศีลธรรมอาตมาแค่นั้น
ก็ไม่เป็นไรเผื่อแบ่งปันญาติโยมบ้างเนาะหลวงปู่ในฐานะหลวงปู่อยู่ธุดงค์นะครับ
นั่นแหละ นั่นแหละใช่
หลวงปู่เสียญาติโยมได้
นั่น
เป็นแบบแนวทาง
ไม่ซื้อ
หลวงปู่เคยให้ถูกไหมแบบนี้แต่ก่อน
ถูกแต่ก่อนถูกบ่อยแล้ว
บ่อย ถูกบ่อย
ถูกบ่อย
แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ให้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยให้
อันนี้
ใครทำยังไงก็ไม่ให้นะเพราะอาตมากลัวกลัวมันจะเสียไม่ใช่อะไร
อืม โกวันนี้ก็เลยให้เนาะ
วันนี้ก็เลยให้เลย
วันพระด้วยเนาะ
จนจนปัญญาเลยวันพระด้วยแปดคำเลย
อ๋อครับ เจอวันพระหลวงปู่
นั่น
คอโยมขอแล้วต้องให้
ให้เลย
ครับโอ้
แต่ไม่รู้จะ ไม่รู้จะ
ปฏิเสธยังไง
ปฏิเสธยังไงก็
โยมขอ
ปฏิเสธไม่ได้โยมขอแล้วอะ
โยมขอแล้วนะครับ ก็เลยให้นะครับ ก็ให้หลวงปู่
ให้โยมไม่เอาซะ
เป็นแนวทางเด้อเนาะหลวงปู่
นั่น เลยยกให้แล้ว
ยกให้แล้วสามตัวเลย ตัวเดียวโดโด
สามตัว
หางเดียวด้วย
หางเดียว
อืมหางเดียวโดโด
ถ้าถ้าถ้าจะกลับนะถ้า
หางเดียวโค
อืม
จะกลับ
หางเดียวโคโล
ถ้าถ้าจะกลับก็ เอาเจ็ดเจ็ดห้าเก้าก็ได้
เจ็ดถ้ากลับ
ถ้าจะกลับนะ จะกลับก็เอาเอาตัวนี้แหละ เอาเอาเลขเจ็ดมาใส่นี่
ครับ
แล้วก็เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เก้าห้าเจ็ดนี่นะ
เก้าห้าเจ็ด
กลับแค่นั้นนะ
อืม มีแค่นี้เองไม่มีอะไรตัวเดียว
แค่นี้ กลับนั่นแหละมีตัวเดียว
กลับไปกลับมาแน่นอนหลวงตาเนาะครับเนาะ
นั่นแหละ ใช่
ครับ
ถ้าเราซื้ออย่างนี้นะพอดีมันมันไปอย่างนั้นน่ะก็เสียดายทีหลัง
ครับ
อืม
ซื้อกลับสองตัวมั่ง
เอ้ยខ្លាចឃ្លៀងខ្លាច ឃ្លៀង
อืมฝนตก อืม
អូនេះ លោកតាសេតអើយ
จะ
อ่า
ไอ้มา
อืม
อ่ะ
เอง
นี่หลวงตาแล้ว แม่ ชอบไหมเลขเนี่ย
หลวงตาไม่ได้เขียนหรอก
แม่
ដេញบ่
ฮะ
ដេញบ่
ไม่ท่าดึง ชอบไหมแม่อ่ะอ่ะหลวงตาให้แล้วเนี่ย
លោកតាฟันบ่ฮะលោកតា
ไม่ฟันหรอกแต่อาตมา
ได้
คิดเอาเอง
คิดเอาเอง
คิดให้
อืม
คิดให้เอง
อ๋อคิด
มัน
ให้เอง ชื่อว่า
เป็นเลขเทวดากระซิบบอกไหมหลวงตา
เป็นเลขเทวดาซิบบอกไหม
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละ เทวดากระซิบบอก อ๋อ
แต่ว่าเขาจะโกหกหรือหรือจริงก็ไม่รู้นะ
หลวงหลวงตานั่งอธิษฐานจิตภาวนาจิตครับ
นั่นแหละ
คือมันเขากระซิบบอกหลวงตา
ก็
วันนี้
แต่เขาจะ
เขา
วันพระ
เขาจะมาบอกแล้ว
เขาจะมาบอก
เขามาบอกแต่ว่าไม่รู้เขาจะโกหกเราหรือ หรือว่าจริงก็ไม่รู้นะเขามาบอกแล้ว
ร้องนะครับ ตอนนี้ฝ่าร้องแล้วอาสาธุหลวงตา
ลาย
นั่นแหละ
สาธุ สาธุ
อาการอาการรูราเลยตอนนี้
อืมจ้าจ้าสาธุ
ตึงตังตึงตังอยู่
เทวดา อ่า
อาตมากำลังพูดเรื่อง
เปิด เปิดทิศเปิดทางให้แล้วเนาะ
เรื่องโชคเรื่องลาภอะ
เรื่องโชคเรื่องลาภ
แล้วก็ฟ้าก็ร้องอีกตึงตัง
เปิดโชคผมสงแดงจะเปิด
ฝนก็จะตก
ฝนจะตก
อืม
อ่า ก็ขอ
อ่า
ขอบคุณหลวงปู่เด้อจ้ะ
อ๋อ
หลวงตานะครับหลวงตาทุพระตุลง
อ๋อขอให้โยมถูกนะ
จ้ะ
ขอให้ให้โยมให้ตรงๆนะบอกว่าให้ตรง
ตรงห้างเดียวตรงๆนี่นะ
นั่นแหละตัวเดียวนี่แหละ ไม่มีหลายตัว
มันมอง ទៅទៅแล้ว
เอาให้พร
จ้ะหลวงปู่
ให้พรก็ได้ ไม่เป็นไรเอา
จำไม่เป็นไรหลวงปู่จ้ะสาธุสาธุ
เอา ธุสาธุ
บรรยากาศสวนยางนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับ โอ้จะมีว่าวหลวงปู่นะครับ
หืมหืมให้ยาลองรบพวงดูสิ
เอ้าแม่ก็ขยันเนาะ
ฮะ
แม่ทำอะไรนะลู
จะดูดูว่าในเย็นไหม
รูป รูปคองเอาแม่ลองรูปของดูสิ
จ้าลองตัวเลียงได้สั้นนะเว้ย
โอ้ไปล้างมืออีก
มันลึงเอออะไรนะ
ครับ อ่าสาธุ สาธุ เลขเราก็ได้เด้อ FC นะครับสามหนึ่งสามเก้าหนึ่งนะครับ เลขฝาเครื่องดื่มหลวงปู่ก็มาดูแลกับอยู่กับหลวงปู่ ตั้งแต่หลวงปู่มาอยู่เป็นไงบ้างแม่สบายไหม
อืม
อบอุ่นดีเยอะบ่
ฮะ
อบอุ่นดีบ่
อืม คนอยากมาเยอะ
คนก็มาเยอะเรื่อยๆบ่แม่
จ้า
ครับ
มาเยอะ
แม่ยูนนะครับ
เออสาธุสาธุลูกเอ้ยโอ้โห
สาธุสาธุ อืมโอ้ดูปั๊บดังปั๊บเลยแม่เนี่ย สาธุ สาธุ